จ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีซ้าย Studio นะครับวันนี้เราอยู่กับคุยก่อนเกมใช่ หลังเกมนิดหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้เรามีก่อนเกม <laughs> ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษนี่เลยครับ ตัวเสื้อที่แขวนด้านหลังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนเกมสำหรับค่ำคืนนี้ครับ FA ครับ คู่สุดท้ายนะ <laughs> ใช้คำว่าคู่สุดท้าย จะมีสถิติใหม่เกิดในค่ำคืนนี้หรือเปล่า แล้วก็จับฉลากของ FA ครับเนี่ยมันตีหนึ่งนะ ก่อนที่จะเตะเนี่ยยูไนเต็ดเนี่ยเขาจะรู้ตัวเองนะครับ ถ้าสมมติเจอใคร แล้วเขาจะเลือกยังไง สมมุตินะ ลองจินตนาการขำๆถูกไหมถ้าแบบจับออกมาแล้วซิตี้ต้องเจอระหว่างวีแกนกับยูไนเต็ดเช็ดแค่ไส้แตก <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนเกมครับ แต่ที่แน่ๆวันนี้ เรามาดูหลังเกมเมื่อวานกันหน่อยดีกว่าเมื่อวานนี้นี่ ฟุตบอลของทาง FA ครับเอง ต้องใช้คำว่ามี rematch หลายคู่เลยนะ rematch หลายคู่แล้วก็เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยครับที่แค่เอาตัวรอดได้แต่ยังผ่านไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมที่เสมอบริสตอลซิตี้ต้องไป rematch ที่บ้านบริสตอลซิตี้ครับหรือแม้กระทั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอแบ็กพูลไป 2-2 แต่ไป rematch ที่บ้านบิ๊ก แบ็กพูลรวมถึงทางลูตันทาวน์กับทางโบตันด้วยครับที่จบด้วยเสมอ0-0ครับของพรีเมียร์ลีกเองยังต้อง rematch กันดูใช้คำว่ายังไม่จบกันง่ายๆแต่ที่แน่ๆเราเอาตั้งแต่คู่แรกเลยครับถือว่าเป็นคู่ใหญ่ของเมื่อวานนี้ที่ หลายๆคนจับตามองและเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกันเองนั่นคืออาร์เซนอลเจอกับทางลิเวอร์พูลครับก่อนเริ่มเกมนี่นานาทัศนะนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้หลายๆคนอย่างที่ทราบครับว่าลิเวอร์พูลเองมีตัวผู้เล่นที่ติดปัญหาไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ทีมชาติหรือแม้กระทั่งจะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสภาพร่างกายเป็นไข้บ้างขาดทั้งเวอร์จิลฟานไดไม่มีบอสไลน์ขาดเอนโด ไม่มีซาร่าแต่สุดท้ายครับต้องใช้คำว่าชเลตเข้เลยครับพวกเขาสามารถไปเยือนอาร์เซนอลแล้วก็ชนะอาร์เซนอลไปได้2-0นะครับได้2ประตูลูกแรกเนี่ยเป็นจังหวะฟรีคิกของเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนฝั่งซ้าย เปิดด้วยขวาสุดท้ายกลายเป็นทางคิวเวอร์ครับฝันร้ายของคิวเวอร์อีกแล้วลง2นัดนี่ทีมแพ้2นัดรวดเลยนะมงเข้าประตูตัวเองไปส่วนลูกที่2เนี่ยมาในช่วงท้ายเกมเลยครับลิเวอร์พูลเองได้ประตูชัยจากทางหลุยส์ ดิอาซนะครับซึ่งรายละเอียดของเกมต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลค่อนข้างใกล้เคียงกันค่อนข้างสูสีกันแต่สิ่งหนึ่งที่มันต่างกันแน่ๆแน่ๆเลยมันคือ character ครับคืออาร์เซนอลเองฤดูกาลเนี่ยถ้าเราเห็นหลายๆนัดแล้วนะว่าอาร์เซนอลเองพวกเขาขาดสิ่งที่เรียกว่า ความกระหายในชัยชนะค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบจากฤดูกาลที่แล้วนะส่วนหนึ่งเนี่ยหลายๆกูรูหลายๆคนหรือแม้กระทั่งนักวิเคราะห์วิจารณ์จากต่างชาติรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็นั่งมองว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะแผนการเล่นด้วยหรือเปล่าเพราะอย่าลืมครับว่าในฤดูกาลที่แล้วที่อาร์เซนอลทำผลงานได้ค่อนข้างดีอาร์เตต้าเองแกมักใช้ระบบเป็น 4-2-3-1 แล้วถ้าเกมเหนือกว่าแกจะปรับเป็น 4-1-4-1 ทันทีแต่ในฤดูกาลนี้การได้ตัวของดีแคนไรท์มามันทำให้อาร์เซนอลเองเลือกใช้เป็นระบบ 4-3-3 เพราะไม่มีมิดฟิลด์ที่จะเล่นเป็นมิดฟิลด์รับตัดกับทางดีแคนไรท์มันเลยกลายเป็นว่าดีแคนไรท์โดดเด่นครับแต่ตัวอื่นๆที่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมไม่ว่าจะเป็นโอเดกาดเอยคายฮาแวตเมื่อวานนี้มีจอร์จินโยลงมาก็ยังดูแบบ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยส่วนริมเส้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนรี่ทอสซาดันมา drop อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันรวมถึงหน้าเป้าครับอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมที่ไม่มีตำแหน่งหน้าเป้านะไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเคซุสกับ เอ็นเคเทียหรือว่าเดอะเฉยของเราอย่างคายฮาแวตเองก็ยังไม่สามารถทำประตูได้แต่สุดท้ายครับเจอโคตรทีมที่มี character อย่างลิเวอร์พูลสิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่าอาร์เซนอลเลยนั่นคือทีเด็ดอันนี้ง่ายๆเลยนะรูปเกมรายละเอียดต่างๆของทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลมีมากกว่าอาร์เซนอลมันคือทีเด็ดครับในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเซตเกมสู้ไม่ได้ในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถกดดันอาร์เซนอลได้แต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลมีทีเด็ดจากจังหวะสวนกลับแบบลูก fast break ซึ่งเป็นสไตล์ที่ลิเวอร์พูลสามารถทำได้ดีตั้งแต่ฤดูกาลที่พวกเขาได้แชมป์แล้ว แล้วเมื่อวานนี้ก็เห็นเลยครับว่าเกม fast break ของลิเวอร์พูลถือว่าทำให้อาร์เซนอลเองค่อนข้างปั่นป่วนเลยนะแล้วยิ่งการแก้เกมของเจเกนคอปพูดถึงการแก้เกมของเจเกนคอปกันหน่อยเมื่อวานนี้เองเจเกนคอปเองถือว่าเปลี่ยนตัวเร็วนะเปลี่ยนตัวเร็วครับเพราะว่าหลังจากที่ ผ่านยังไม่ถึง60นาทีดียังไม่ถึง60นาทีดีเนี่ยเจเกนคอปมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วตอนที่เปลี่ยนเนี่ยหลายๆคนตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นน่ะสกอร์ยัง 0-0 เจเกนคอปเลือกเอา2ตัวลงมาแล้ว2ตัวที่ลงมาเนี่ยคือการเปลี่ยนทางกักโปกับอเล็กซิสแบ็กอเลสเตอร์ในนาทีที่50 ปลายๆเท่านั้นเองแล้วส่งทีเด็ดลงมานั่นคือเดียโก้โชต้ากับไรอันกาเวนเบิร์กหลายๆคนจะทราบครับว่า2นัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเองพวกเขาสามารถสร้างมิติเกมรุกได้เป็นกอบเป็นกำไม่ว่าจะเป็นนัดที่เจอกับนิวคาสเซิลนัดที่ไปเยือนเบิร์นลี่หนึ่งตัวแปรสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถสร้างผลงานได้ดีนั่นคือเดียโก้โชต้าแล้วก็เป็นโชต้าจริงๆครับที่ลงมาช่วยเก็บบอลดันดาวินนูนเยสออกซ้ายนูนเยสเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเด็กได้กลับบ้านอะเล่นทั้งเกมเป็นหน้าเป้าโคตรอึดอัดเลยครับแต่พอโชต้าลงมาแล้วนูเยสต้องไปเล่นซ้ายเช็ดแค่ ดาร์วินนูนเยสเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคือมันเหมือนตำแหน่งที่เขาคุ้นเคยความกดดันน้อยลงพื้นที่ในการกระชากรากเลื้อยดวลต่อตัวกับเบนไว้นี่ นูเยสทำได้ค่อนข้างดีครับส่วนหลุยส์ดีอาร์ตเองพอขยับไปเล่นด้านขวาก็มีบทบาทกับเกมมากขึ้นจนแล้วจนรอดสุดท้ายทางตัวลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำจากทาง ฟรีคิกของทางเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับลูกทำเข้าประตูตัวเองของคิวเวอร์แล้วก็ลูกปิดกล่องในช่วงท้ายเกมจากทางหลุยส์ดีอาร์ตครับส่งผลให้ทางลิเวอร์พูลเองสามารถเข้าสู่รอบถัดไปได้และอาร์เตต้าเองก็ยังต้องกุมขมับต่อไปครับเพราะว่าอาร์เตต้าเองเนี่ยมันถามว่าวันนี้อาร์เตต้าไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะแต่ลักษณะที่อาร์เตต้ากำลังเจออาร์เตต้าเป็นมา3นัดแล้ว 3นัดติดๆเลยครับอาถรรพ์เดือนมกรานี่เอาอาร์เตต้าเป็นเรื่องเลยถ้าเราจำกันได้เนี่ยตั้งแต่นัดที่เสมอกับลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกที่ไปเยือนแอนฟิลด์นะ นัดถัดมาพวกเขาแพ้ให้กับเวสต์แฮมนัดถัดมาแพ้ให้กับฟูแล่มแล้วนัดนี้แพ้ให้กับลิเวอร์พูลซึ่งถามว่าการแพ้3นัดติดมันโอเคแล้วครับมันเกิดขึ้นได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเองค่อนข้างกังวลเลย คือมิติของฟุตบอลรวมถึงความกดดันต่างๆที่เจอ3นัดอาร์เซนอลเหมือนกันหมดเลยแล้วยังแก้ไม่ได้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่อาร์เตต้ายังต้องแก้ต่อไปและอย่าลืมว่าอาร์เตต้าเนี่ยมีคิวเจออาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกอีกนัดหนึ่งอีก <laughs> สุดโหดนะเราต้องไปเยือน แล้วมีเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซด้วยเกมของทางอาร์เตต้าค่อนข้างหนักครับส่วนลิเวอร์พูลต้องปรบมือครับพวกเขาดีทุกอย่างครับ character ของทีมเยี่ยมยอดการแก้เกมของเจเกนคล็อปชัดเจนและทำให้เห็นเลยครับว่านี่คือการแก้เกมไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวพวกเขาสมควรที่จะเป็นผู้ชนะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องเขาเรียกว่า กลายเป็นนักเตะที่ ขยับตัวเองขึ้นมาได้ดีนั่นคือเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเมื่อวานนี้หลายๆคนอาจจะไปจับเรื่องโกนาเต้นะเพราะว่าโกนาเต้เองเนี่ยช่วยเกมรับได้ค่อนข้างดีแต่ส่วนหนึ่งเกมรุกของอาร์เซนอลค่อนข้าง drop แต่ตัวที่โชว์ผลงานได้เด่นแล้วก็มี Impact กับเกมเยอะๆจริงๆคือเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเทียนเองเนี่ยเล่นแบ็คขวาแต่ในช่วงครึ่งหลังเองเนี่ยเจเกนคล็อปเอาแบสลีย์มาเล่นแบ็คขวาแล้วดันเทียนไปเล่นเป็นมิดฟิลด์แล้วโอ้โห เนียนกิฟครับจังหวะให้บอลจังหวะเปิดบอลข้ามแผงมิดฟิลด์คือเจเกนคล็อปบางเหมือนคล้ายๆว่าติวเทียนเลยครับว่าถ้าในระบบแผงมิดฟิลด์เราสู้ไม่ได้ให้โยนข้ามหัวแม่งเลยแล้วเทียนโยนใช้คำว่าโยนแม่นมากๆนะการให้บอลดีมากครับถือว่าไม่รู้จะชมยังไงไหวแล้วผลงานแกโดดเด่นจริงๆอย่าลืมนะครับว่าการชนะอาร์เซนอล 2-0 โอเคแหละมันเกิดขึ้นได้แต่มันอยู่ในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเองไม่มีทั้งฟานไดค์ไม่มีเอนโดบอสไลน์ไม่อยู่ซาร่ารับใช้ทีมชาติเข้าใจความหมายไหมขาดตัวหลักจริงๆเนี่ย 4-5 ตัวเลยไงและยังชนะได้ 2-0 นี่ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับผมนะคราวนี้เราข้ามจากคู่ลิเวอร์พูลมาอีกคู่หนึ่งที่ ตื่นตาตื่นใจพอกัน นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเมื่อวานนี้พวกเขาเปิดเอติฮัดสเตเดียมเจอกับทางฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก่อนเกมเนี่ยเอาจริงๆหลายๆคนน่าจะพอเดาสกอร์ออกแหละว่าโอ้โหน่าจะโดนแหละฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์เองด้วยดิวิชั่นของพวกเขาเองเนี่ยคือฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์อยู่แชมเปี้ยนชิพก็จริงต่างจากพรีเมียร์ลีกแค่ขั้นเดียวก็จริงแต่เป็นแชมเปี้ยนชิพแบบโซนล่างตารางด้วยนะครับเจอกับแมนซิตี้ที่ถือว่าอยู่ในช่วงที่ผลงานกำลังโดดเด่นตอนแรกก็ยังคิดเหมือนกันว่าซิตี้เองน่าจะ rotation เยอะแต่ไปไปมามาซิตี้เอง rotation ไม่ได้เยอะมากครับมีการส่งทางเซอร์จิโอโกเมสลิโคเรวิสหรือแม้กระทั่งออสการ์บ๊อบลงมาส่วนตำแหน่งอื่นๆครบหมดนะไม่ว่าจะเป็นโฟเดนกีริตจูเลียนอัลวาเรสโควาซิตยืนมิดฟิลด์แทนตัวกลางแทนโรดี้ส่วนคู่เซนเตอร์เป็นกวาดิโอกับดีอาร์ตผู้รักษาประตูออเตกาแล้วก็เป็นทางซิตี้ครับที่สามารถชนะได้แบบสบายสบายเลยครับ5ประตูต่อ0ถือว่าด้วยเปอร์เซ็นต์การครองบอลระดับ 85% กับ 15% ลองจินตนาการครับครองบอล 85 กับ 15 เนี่ยความหมายคือฝั่งหนึ่งครองอย่างเดียวอีกฝั่งหนึ่งเตะทิ้งอย่างเดียวนี่แหละครับคือ 85 กับ 15 แล้วก็เป็นงั้นจริงๆครับเปอร์เซ็นต์การต่อบอลทั้งเกมครับซิตี้900 กว่า ฮัตเดอร์ฟิลด์100ต้นๆ <laughs> เข้าใจความหมายไหมมันเหมือนซ้อมลิงชิงบอลอะใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมมันเหมือนการซ้อมลิงชิงบอลครับจังหวะการเปิดบอลจังหวะการ cross ทุกสิ่งทุกอย่างซิตี้มันเหนือกว่าฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าเกมที่จบลงด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นั่นคืออันแรกเลยครับสถิติของฟิลโฟเดนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ปีนี้โฟเดนอายุ24เหรอ ใช่ไหม23หรือ24ผมไม่แน่ใจแต่ยิงลูกที่70แล้วครับโอ้โหเจ้าหนูฟิลโฟเดนครับ อะไรมันจะสุดติ่งกระดิ่งแมวขนาดนี้นะโหถือว่า โฟเดนเองครับเห็นหน้าละอ่อนละอ่อนครับพวกเจ้าตัวนี้ยิงที่ลูกที่70ให้กับทางตัวเองในสีเสื้อของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สำคัญฟิลโฟเดนเองทำสถิติในการยิงในถ้วย FA ครับได้ทุกปีตลอด 6 ปีที่ผ่านมาไม่นับรอบคัดเลือกนะเหตุผลที่ไม่นับรอบคัดเลือกเพราะอย่างเพราะว่ารอบคัดเลือกเองเนี่ยมันเจอทีมเล็กเอาเฉพาะรอบน็อกเอาท์นะครับนี่คือสถิติที่เยี่ยมยอดของทางฟิลโฟเดนครับส่วนอีกหนึ่งที่หลายๆคนตื่นตาตื่นใจนั่นคือการกลับมาของทางเควินเดอบรอยครับเควินเดอบรอยเมื่อวานนี้โดนเปลี่ยนตัวลงมาในช่วง กลางๆละเกือบท้ายครึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเกือบท้ายครึ่งหลังแล้วถูกไหมเอาเควินเดอะบอยลงมาซึ่งเควินเดอะบอยเปลี่ยนลงมาพร้อมกับทางเจเรมี่โดกูถูกไหมเจเรมี่โดกูเองลงมาแทนแจ็คกิลลิตก็ผลงานค่อนข้างโดดเด่นครับแล้วที่สำคัญเควินเดอะบอยลงมาเนี่ย คือการเจอฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยเราว่ากันไม่ได้ครับด้วยสกอร์ที่มันนำเยอะแต่เควินเดอะบอยลงมาเราก็คิดเขาว่าน่าจะลงมาต่อบอลเล่นๆแต่ที่ไหนได้จัด1แอสซิสต์ด้วย เควินเดอบรอยน์ครับแอสซิสต์ให้เจเรมี่โดกูยิงในนาทีที่ 74 เป็นประตูที่ 5 ปิดกล่องให้กับซิตี้ไปนะครับ ถือว่าการกลับมาของเควินเดอบรอยน์นี่น่าตื่นตาตื่นใจเหลืออีกหนึ่งพนอนะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ตามจริงฮาแลนด์เนี่ยหายแล้วนะครับ แต่เช็คฟิตยังไม่ผ่าน ใช้คำว่ายังไม่ผ่าน 100%แล้วลองจินตนาการนักเตะอย่างฮาแลนด์ยังเช็คฟิตไม่ผ่าน ถูกไหมแล้วถ้ากลับมาแบบเต็มสูบนี่ผมบอกเลยครับในพรีเมียร์ลีกนะ เตรียมเลยครับ เควินเดอบรอยน์กลับมา ฮาแลนด์กลับมา เจเรมี่โดกูกลับมาซิตี้เหมือนมาในช่วงถูกเวลาอีกแล้วอะเข้าใจความหมายไหมคือซิตี้เหมือนชั่วโมงนี้เหมือนมาในช่วงถูกเวลาอีกแล้วนะครับ ถือว่าผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมื่อวานนี้นะ คราวนี้เรามาดูของค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่านะพูดของทีมอื่นๆเยอะแล้วค่ำคืนนี้ครับ เป็นคิวของสุดยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษอย่างว่านี้เลยครับวีแกนไม่ใช่แมนยูครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเจอกับทางวีแกนเป็นการไปเล่นบ้านของทางวีแกนครับวีแกนแอตเลติกเองถามว่าผลงานไม่ได้ดีนะพวกเขาอยู่ลีกวันแต่เป็นลีกวันท้ายๆเหมือนกันไม่ใช่แชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับต่ำลงไป2ดิวิชั่นเลยแล้วรูปแบบการเล่นของวีแกนในลีกวันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายครับตัวนักเตะเองด้วยมาตรฐานเองเราก็ต้องยอมรับครับว่ายังไม่ได้ดีเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองผลงานที่ผ่านมานัดล่าสุดที่พวกเขาแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-1 เนี่ยถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหมคือถ้าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพอเข้าใจได้แต่การเจอกับวีแกนแอตเลติกรอบนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองไม่น่าจะมีปัญหานะด้วยความที่ว่าส่วนหนึ่งเลยวีแกนแอตเลติกไม่ใช่ทีมที่เล่นรับวีแกนแอตเลติกเองพวกเขา มี base หรือแม้กระทั่งพื้นฐานเดิมของการเล่นในระบบ 4-2-3-1 ซึ่ง มันถูกทางกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูเวลาเจอทีมที่เล่นในระบบแผงมิดฟิลด์ 4-2-3-1 เหมือนกันยูไนเต็ดเล่นดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเราเลือกปัญหาอาการบาดเจ็บของแมนยูถ้า ที่ยังน่าเป็นห่วงจริงๆก็คือลุคชอแหละเดี๋ยวต้องดูว่าชอจะหายเจ็บกลับมาทันหรือเปล่าส่วนตัวอื่นๆคาเซมิโร่ไม่แน่ใจเช็คฟิตยังไม่ผ่านครับแฮร์รี่แม็กควายยังเจ็บอยู่อัลบัตเนี่ยหายละแต่ดูว่าลงมาได้หรือเปล่าส่วนตัวอื่นๆก็น่าจะยังไม่สามารถกลับมาได้ตัวหลักๆที่น่าจะลงก็ยังจะคงเป็นเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นกานาโชมาคัสแรดฟอร์ดแอนโทนีซานโตสบูโน่อีลิกเซนคอบบี้ไมโน่คู่เซนเตอร์น่าจะเป็นทางอีแวนกับวารานเหมือนเดิมขวาอารอนวันบิซากาส่วนด้านซ้ายนี่ต้องดูครับว่า ทาง อีริกเทนฮากจะเลือกใช้ใครคือนัดแบบนี้บอล FA ครับอะ ไม่ควร rotation เยอะนะ ไม่ควร rotation เยอะครับ เพราะว่าการเจอกับวีแกนแอตเลติกถ้าชนะได้มันก็จบดีกว่าเสมอแล้วต้องไป rematch หรือว่าถ้าในทางที่แย่สุดคือแพ้เลย อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าโอกาสที่ยูไนเต็ดจะแพ้เนี่ย เอาจริงๆค่อนข้างยากครับ ค่อนข้างยากวีแกนเป็นฟุตบอลสไตล์อังกฤษคลาสสิก เน้นบอลเข้าหนัก เปิดบอลโยนซะส่วนใหญ่ ริมเส้นไม่ได้เร็วครับ จังหวะเซตบอลในแผงมิดฟิลด์ไม่ได้ดีมาก คู่นี้ยังมองว่ายูไนเต็ดนับ 2 ได้สบายสบาย นี่เป็นไง ฟันธงแบบเฉียบๆ เดี๋ยวมีบรรยายสดด้วยนะครับในช่วง เวลาตี 35นะเดี๋ยววันนี้คืนนี้ตี 35เจอกันเหมือนเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ กับเพื่อนดูบอลยามดึกนะ ส่วนเมื่อวานนี้ลีกอื่นๆที่น่าสนใจมีอิตาลี อิตาลีนี่จูเวนตุสสุดท้ายพลิกแซงซาเลร์นิตาน่าชนะ 2-1 นะ แล้วก็โรม่ากับอัตตาลันตาเสมอกันไป 1-1 นะครับ ถือว่าผลงานใช้ได้นะ โอเค วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมครับ เจอกันอีกทีตี 35ซอดแจ้งอีกแล้วเราวันนี้กับคู่บิ๊กแมตช์ <laughs> ของวันจันทร์ เหตุผลที่บอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของวันจันทร์เพราะมันมีอยู่คู่เดียวนะ <laughs> แต่คราวนี้เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นไอ้ตัวจับฉลากอะว่า แมนยูกับวีแกนถ้าชนะเจอใคร เพราะว่าเราจะรู้ก่อนเตะนะ มันจับช่วงตี 1ลองจินตนาการถ้าจับออกมาปุ๊บ ก่อนเตะทีมที่จะได้เจอวีแกนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือลิเวอร์พูลหรือซิตี้ไส้แตกครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม